อีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมมองว่าเปิดตัวในงานแล้วปังมาก ๆ นะ ก็คือตัว New Kia Carnival นะ ที่เป็นรุ่นย่อยใหม่ตัว LX นั่นเองอ่ะสิ่งที่เขาตัดเข้ามาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ไม่ได้รู้สึกว่าโดนตัดเกรดหรือออปชั่นแบบแย่เลยนะฮะ ลดราคาไปเยอะนะครับ1.8 ล้านเองคุณได้แบบเนี้ยบางคนก็บอกไม่ซีอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเบาะทั้งเบาะเลยซ่อนอยู่ด้านล่าง คือรถสำหรับการใช้งานมันแตกต่างกันบางคนอยากได้ออปชั่นเยอะบางคนอยากได้ความหรูหรานะครับแต่เนี่ย ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่มอเตอร์โชว์นะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมมองว่าเปิดตัวในงานแล้วปังมากๆนะก็คือตัว New Kia Carnival นะที่เป็นรุ่นย่อยใหม่ตัว LX นั่นเองนะฮะรุ่นย่อยนี้คืออะไรคือตัวเริ่มต้นของ Carnival นะครับก่อนหน้านี้คุณจะเห็นตัวที่เป็นแบบราคา 2 ล้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคันนี้ 1,892,000 บาทนะครับแม้ว่าจะมีการตัดออปชั่นหลาย ๆ อย่าง แต่ผมมองว่าตอบโจทย์นะสำหรับคนที่อยากได้รถครอบครัวนะไซส์แบบนี้เลยนะ1.8 ล้านคุณได้เรื่องของตัวถัง คุณได้เรื่องของเครื่องเรื่องของช่วงล่างต่างๆเนี่ยเหมือนตัวท็อปแหละนะแต่แค่ประตูสไลด์ไฟฟ้าต่างๆ อาจจะไม่มีนะครับเบาะนั่งเป็นเบาะผ้าอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรื่องออปชันแบบนี้ ตอบโจทย์แน่นอน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปรีวิวรอบคันแบบจัดเต็มกันเลยนะครับว่าน่าใช้ขนาดไหนก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเปิดอีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA และ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะเราไปดูรีวิวนะครับ New Kia Carnival รุ่น LX ราคาค่าตัว 1,892,000 บาท คันนี้กันเลยครับ ในส่วนของการดีไซน์นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกจริง ๆ แล้วก็คือตัวถังของตัว Kia Carnival แหละที่เหมือนตัว EX หรือ X SXL นั่นเองนะที่เป็นตัวท็อปคันนั่นแหละ แต่แค่เรื่องของการตกแต่ง แล้วก็เรื่องของออปชันต่างๆ อาจจะถูกตัดออกไปตามราคานะ 1892 นะครับ เรามาเริ่มกันที่ฝากระโปรงกันนะรถคันนี้ นี่มีเหลี่ยมสันมีร่องนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็โลโก้ Kia ที่เป็นแบบ CI ใหม่เรียบร้อยแล้วอันเนี้ยนะโดดเด่นมากๆลำดับถัดมาอันนี้ผมมองว่าแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นที่มีการเปลี่ยนแต่ผมว่าสวยกว่าตัวแพงกว่านะครับคือชิ้นกระจังหน้าตรงนี้ เนี่ยก็จะเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวอื่นนะครับก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแบบเหมือนสามมิติเป็นโครเมียม glitter ใช่ไหมที่เราเคยรีวิวกันไปนะแต่คันเนี้ยจะเป็นดีไซน์ลักษณะแนวตั้งที่เป็นสีดำเงาแบบนี้ intake ด้านหน้านะฮะรังผึ้งเนี่ยก็จะเป็นช่องเจาะ ซึ่งอันเนี้ยเฮ้ยสวยว่ะมาดูสปอร์ตนะมาดูสปอร์ตกับตัวที่เป็นแบบตัวท็อปอีกส่วนคิ้วตรงนี้นะฮะก็จะเป็นนะลวดลายแบบสีเงินเงาๆนะครับผสานกันกับชุดโคมไฟหน้านี้ด้านข้างคุณมาดู ตอนที่เขาเปิดตัวนะตัว Kia Carnival ตอนแรกเนี่ยนะฮะคุณจะว้าวกับชุดไฟหน้ามาก ซึ่งอันนี้ก็จะยกเข้ามานี่ไฟหน้าตรงนี้นะตรงนี้ซึ่งจะไม่เหมือนตัวท็อปตรงที่ไฟตัวท็อปเนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ LED อันนี้จะเป็น LED ปกตินะตัดลำแสงปกติเลย แล้วก็ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ปกตินะ Daylight ตรงนี้สวยเนี่ยเป็นขอบแบบนี้เลย แล้วก็ชุดโคมไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดปกติ ยังไม่ใช่ LED เต็มระบบ เพราะฉะนั้นเรื่องของการดีไซน์ ก็ไม่ได้ดูแย่นะครับสิ่งที่เขาตัดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือไฟตัดหมอกไม่มี นะครับไฟตัดหมอกจะไม่มีนะ ถ้าเป็นตัวรุ่นอื่นจะมีไฟตัดหมอกก็แล้วแต่ถ้าเกิดอยากใช้ใช่ไหมก็อาจจะไปติดตั้งเพิ่มเองก็ได้หรือไงก็ตามนะ เพราะว่าราคา1.8 ล้านเอง intake ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ จะเป็นช่องดักอากาศด้านล่างเป็นแนวนอน แล้วก็ลิ้นด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเงิน ซึ่งเรื่องของเรดาร์เรื่องของระบบต่างๆ ไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะบางคนก็อาจจะบอกว่าซื้อมาขับเฉยๆนะครับ ไม่ได้เน้นแบบอยากจะโชว์สมรรถนะหรือโชว์ระบบต่างๆ อะไรมากมายนัก เอาเป็นว่าโดยรวมนะครับสิ่งที่เปลี่ยนเลยไฟตัดหมอกไม่มีไฟหน้าไม่ใช่โปรเจคเตอร์ LED แล้วก็กระจังหน้าเปลี่ยน ซึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบ แต่ผมชอบตัวนี้มากกว่าตัวท็อป ในส่วนของมิติตัวถัง Dimension นะครับ Kia Carnival รุ่นนี้นะฮะความยาวจะอยู่ที่ 5,155 มิลลิเมตรความกว้างเนี่ย 1,995 มิลลิเมตรแล้วก็ความสูง 1,740 มิลลิเมตรส่วนระยะฐานล้อเนี่ย 3,090 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ground clearance จะอยู่ที่ประมาณ 172 มิลนะครับระยะวงเลี้ยวเนี่ยแคบสุดคือ 5.8 เมตรนะครับก็จะประมาณนี้เนาะโดยรวมเป็นรถครอบครัวที่ผมมองว่าเฮ้ยราคาเริ่มต้น1.8 ล้านนะ แม้ว่าจะออปชั่นไม่ได้เต็มเหมือนตัวท็อปแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานอันนี้พูดกันตรงๆนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เน้นเทคโนโลยีไม่ได้เน้นอะไรจัดเต็มมาก ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อรุ่นนี้ คุณจะได้ล้อลวดลายประมาณนี้เลยนะครับนี่คุณดูล้อ ล้อใช้ได้นะ ไม่ได้รู้สึกว่าโดนตัดเกรดหรือออปชั่นแบบแย่เลยนะฮะล้อเป็นลวดลายเดียวกันกับตัวท็อปด้วยนะฮะโดยสเปคยางของเขาเนี่ยคุณผู้ชมรุ่นนี้คุณจะได้ยางขนาด 235 60 R18 นะครับดิสเบรก4ล้อ แล้วก็การเขาเรียกว่าการดีไซน์ตัวล้อเนี่ยเหมือนกันเลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับการกุภายในเป็นแบบนุ่มด้วยเพราะฉะนั้นเวลามีหินดีดเนี่ยมันจะซับเสียงได้ดี มันจะไม่ได้เป็นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแบบพลาสติกแข็งๆนะครับขึ้นมาคุณผู้ชมเส้นสายด้านข้างนะครับก็จะมีมาให้เหมือนเดิมเหลี่ยมสันชัดเจนคันนี้สีดำเนาะแล้วก็การตกแต่งเนี่ยขอบด้านข้างเนี่ยจะลดทอนความเป็นตัว gloss black ไปหน่อยหนึ่งนะครับทั้งภายในและภายนอกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขอบหน้าต่างนี่จะเป็นแบบด้านๆนิดนึงแล้วฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้กล้องรอบคันไม่มี นะครับ นะ ฝาครอบกระจกมองข้างนะติดตั้งตรงนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้นะฮะกล้องมองรอบคันไม่มี นะฮะมือจับเปิดประตูนะฮะสามารถเปิดปิดได้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันต่อว่ามีอะไรปรับ อีกอย่างหนึ่งเลยอาจจะไม่ค่อยถูกใจสำหรับคนที่แบบชอบประตูสไลด์ไฟฟ้าเพราะคันนี้1.8 ล้านนะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าไม่มีเปิดสไลด์เหมือนเดิมแต่ต้องใช้แรงเรานี่แบบนี้ ไม่ได้มีสไลด์ไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเกิดบางคนบอกหูไม่ได้ซีได้1.8 ล้านแต่คุณได้รถครอบครัวแบบนี้นะฮะก็ลองดูนะฮะเพราะว่า ลดราคาไปเยอะนะครับ1.8 ล้านเองคุณได้แบบนี้และเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อด้วยว่าเป็นยังไงขออนุญาตปิดก่อน เรามาดูดีไซน์ด้านท้ายกันก่อนว่าคันนี้เป็นอย่างไร rack มีมาให้เหมือนเดิมนะครับด้านหลังตรงนี้มี texture ที่เป็น iconic ของตัว Kia Carnival เหมือนเดิมนะครับกระจกสำหรับเบาะแถว3นะครับก็มีมาให้เหมือนเดิมนะแถว4จะอยู่ซ่อนด้านหลังนิดนึงแล้วก็ดูด้านท้ายกันหน่อยเฮ้ยอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้โล้นนะเสาอากาศ shark fin มีมาให้สปอยเลอร์มีมาให้ไฟเบรกมีมาให้นะฮะแล้วก็ เรื่องของ ไล่ฝ้ามีมาให้แต่นะฮะกระจกเขาเรียกว่าอะไรที่ปัดน้ำฝนจะซ่อนอยู่ด้านบนอันนี้อาจจะงงว่าเฮ้ยไม่มีหรือเปล่าอยู่ด้านบน นะครับด้านไฟท้ายเนี่ยยังเป็นบาร์เหมือนเดิมรันยาวมาเลยนี่คือเอกลักษณ์ความเป็น Kia นะฮะแล้วก็เรื่องของโลโก้ Kia เนี่ยเป็น CI ใหม่นะฮะอันนี้ผมว่าสวยนะกล้องหลังมีมาให้นะไม่ใช่ว่าตัดออกทั้งหมดนะแล้วก็นี่โลโก้ Carnival นะครับยนตกิจนั่นเองนะครับในส่วนของดีไซน์ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น diffuser ที่เป็นแบบการผสมระหว่างตัวพลาสติกสีดำกับพลาสติกที่ทำปัดเงาสีเงิน นะครับแบบนี้ใสๆเนาะฝาท้ายอันนี้นะฮะไม่ใช่ไฟฟ้านะใช้แรงนิดนึงเพราะว่ารถค่อนข้างใหญ่ลองเปิดให้ดู นี่ไม่ได้เปิดไฟฟ้านะ พอเปิดออกมาคุณจะได้องศาประมาณนี้นะครับไม่ได้มีระบบไฟฟ้าไม่มีอะไรนะแล้วก็เบาะแถว4เนี่ยอันนี้มันเป็นจุดเด่นของ Carnival เลยตั้งแต่ Grand Carnival ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะคือเวลาคุณพับเรียบเนี่ย มันจะเก็บแบบนี้เลยสามารถวางของได้เต็มเลยนะพื้นที่ด้านหลังมีกล่องเก็บของมีช่องเก็บของต่างๆแล้วก็สายไฟ 12 โวลต์มีมาให้ 1 ตำแหน่งนะครับแล้วเวลาคุณจะนั่งเบาะแถว4เนี่ยคุณดึงเชือกตรงนี้นี่คือการดีไซน์กลไกที่เขาซ่อนอยู่ใต้พื้น เนี่ย เบาะทั้งเบาะเลยซ่อนอยู่ด้านล่าง นะครับซึ่งมันนั่งได้ไหม เดี๋ยวลองนั่งให้ดูด้วยนะครับโอเคนี่อยู่ประมาณนี้ เวลาจะเก็บ ดึงสุด ดันลง เนี่ย ดูกลไกเขาดิโคตรดีเลยทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันต่อว่าเขามีอะไรให้บ้างนะฮะไปเวลาปิดใช้แรงนิดนึง โอเคไปดูภายในกันต่อครับผม เปิดประตูออกมาผู้ชมนะฮะอย่างแรกเลยเรื่องของวัสดุการบุประตูนะครับก็ยังคงมีหนังสังเคราะห์มาให้เนอะแล้วก็แดชบอร์ดด้านบนเป็น กึ่งนุ่มนิดนึงมือจับเหมือนเดิมนะครับกระจกลมไฟฟ้า4บานนะครับที่วางของตรงนี้ยาวๆเลยแล้วก็เรื่องของลำโพงมีลำโพงมาให้6ตำแหน่งนะครับถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมี Bose ใช่ไหมอันนี้ไม่มีแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าไม่ได้ถูกติดตั้งมาให้นะฮะแล้วก็เรื่องของเบาะตลอดทั้ง4แถวเนี่ยนะฮะ4ที่นั่งเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้แล้วแต่คนบางคนอาจจะบอกไม่ซีเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเองก็แล้วแต่ใช่ไหมเราขึ้นไปลองนั่งกันดูเนี่ย รถคันนี้นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนมุมกล้องนะ สำหรับการสตาร์ทรถไม่มีปุ่ม push start นะครับยังใช้กุญแจ Jackknife Key เสียบเข้าไปสตาร์ทแบบนี้นะครับบางคนก็บอกไม่ซีอันนี้ก็แล้วแต่นะครับอ่ะในส่วนของภายในมีการปรับรายละเอียดหลายๆอย่างเหมือนกันนะฮะเรามาดูกันว่ามีอะไรไปครับ ในส่วนภายในคุณผู้ชมนะฮะเรื่องของเบาะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ปุ่ม push start ไม่มีเป็นสวิตช์บิดนะครับเรื่องแดชบอร์ดต่างๆดีไซน์เหมือนกันตรงด้านหน้าตรงนี้นะฮะเป็นวัสดุกึ่งนุ่ม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือจอตรงกลางนะครับจากจอใหญ่กลายเป็นจอ 8 นิ้ว ก็จะเล็กลงมาหน่อยนึง อยู่ที่ผมบอกแหละว่าถ้าเกิดคุณอยากได้จอใหญ่หรืออยากได้เบาะหนังเนี่ยก็อาจจะต้องขยับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ซีมากแค่นี้ก็เพียงพอ1.8 ล้านนะครับแดชบอร์ดดีไซน์วัสดุลักษณะเดียวกันช่องแอร์มีมาให้นะครับแล้วก็เรื่องของระบบปรับอากาศก็จะเป็นมือบิดแบบนี้ และที่สำคัญวัสดุตรงเนี้ย จะไม่ใช่ gloss black แบบเงาๆ จะดูพรีเมียมอะไรขนาดนั้น ก็จะเป็นแบบด้านๆ คือรถสำหรับการใช้งานมันแตกต่างกัน บางคนอยากได้ออปชันเยอะ บางคนอยากได้ความหรูหรานะครับ แต่เนี่ยก็น่าจะเพียงพอสำหรับคนที่แบบว่า เฮ้ย ไม่ได้ต้องการแพรวๆมากมายนะครับพวงมาลัยเป็นไง ขึ้นลงเข้าออกได้นะครับ แล้วก็หน้าจอตรงกลางนะไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วก็มีเข็มให้ปกตินั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราไปลองนั่งเบาะโดยสารแถว2มาดูซิว่านั่งสะดวกสบายขนาดไหนป่ะ ในส่วนของประตูด้านหลังที่ลองเปิดให้ดูนะครับ คือระบบไฟฟ้าไม่มีเราก็ต้องใช้มือแต่มันไม่ได้หนักนะคุณผู้ชมผมลองปิดให้ดูดูนะเนี่ยเปิดสไลด์เข้ามา มันจะเป็นรางเลื่อนอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็จะมีแก๊กล็อกและเรียบร้อยนะครับ แต่ระมัดระวังนิดนึงประตูมันสไลด์ค่อนข้างเร็วขึ้นมา จุดเด่นของรุ่นนี้เลยคือ ด้านหลังเนี่ยมีที่วางแก้ว แล้วก็ความลอยตัวของเบาะตรงเนี้ยนะฮะถ้าเกิดคุณนั่งคุณก็ยกขึ้นมา ถ้าเกิดคุณไม่นั่งคุณพับ มันจะเป็นที่วางแก้วเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวเบาะเนี่ย ปรับมาดีใช้ได้นะ มีการนะฮะตัวคอนโซลที่ปรับ อุณหภูมิ แล้วก็แรงลมแอร์ต่างๆ แล้วก็การปล่อยลมแอร์ได้ทั้งหมด เนี่ยไฟส่องสว่างต่างๆ มีมาให้ตรงกลางนะครับ ซึ่งถามว่านั่งสบายไหมในความเป็นรถ segment นี้ก็นั่งสบายนะฮะแค่เวลาปิดเนี่ยอาจจะต้องใช้แรงนิดนึง เนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าไม่ได้ซีมากไม่ต้องมีระบบไฟฟ้าจบเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองนั่งเบาะโดยสารแถว 3 ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง การนั่ง เบาะนี้พับมาเสร็จปุ๊บยกขึ้น นี่แบบนี้แล้วขึ้นไปลองนั่ง เนี่ยผมชอบรถประเภทเนี่ยตรงที่มันสามารถปรับ adapt ได้ง่าย ๆ เลยเนี่ย นี่คือเบาะแถวที่3นะฮะที่ก็นั่งได้ดีเช่นเดียวกัน และพอดีลืมยกเบาะแถว4นะครับผมยกจากตรงนี้ได้ไหมดูที่ว่ายกง่ายไหม ก็ยกได้นะครับแต่เบาะแถว4เนี่ยเบาะแถวนี้อาจจะต้องสไลด์ขึ้นมาเยอะนิดนึงเช่นแบบนี้ ทุกอย่างมัน adapt ได้คุณผู้ชมนะครับขึ้นเบาะแถว4นะ ขึ้นเบาะแถว4 Kia Carnival รุ่น LX ตัวเริ่มต้น1.8 ล้านคุณผู้ชม พอนั่งได้แหละแต่พื้นตรงนี้มันไม่ได้ยกสูงมากแล้วก็ใต้เบาะมันไม่ได้ยกสูงมันก็อาจจะติดขาซึ่งถ้าเกิดจะนั่งจริงๆเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆสไลด์ตั้งแต่แถว2แถว3ขึ้นไปนะครับแต่ถามว่านั่งสบายไหม มันก็ชันนิดนึงนะแต่เด็กๆวางของอะไรอย่างเงี้ยได้นะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นที่นั่งฉุกเฉินนิดนึง แถว2แถว3นั่งได้ดีนะทีนี้เราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะว่า Smart Stream เนี่ยสเปคเดียวกันห้องเครื่องต่างๆสเปคต่างๆมีอะไรให้คุณบ้างไปดูนะครับ ลองลงให้ดู นี่ ลงให้ดูแล้วลงฝั่งนี้นะเปิดประตู นี่ โอเคนะเปิดห้องเครื่องให้ดู ดูห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรเทอร์โบนะ Smart Stream เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะอ่ะดูซิว่าตัวเริ่มต้นตรงนี้ ผู้ชมนะฮะเหล็กค้ำอยู่ฝั่งนี้นะ นี่คือเครื่องยนต์นะครับที่ผมมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับตั้งแต่ตัวนี้หรือตัวท็อปนะตัว EX หรือตัว SXL อะไรเงี้ยเป็นเครื่องยนต์ Smart Stream นะครับ 2.2 ลิตรเทอร์โบนะเป็น4สูบแถวเรียงนะครับรองรับน้ำมันถึง B7 202 แรงม้านะครับก็ถือว่าเพียงพอในการใช้นะแล้วก็เรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะโดยสเปคนะฮะนอกจากจะเป็นตัว 202 แรงม้าแล้วก็เป็นควบคุมมลพิษผ่านมาตรฐานยูโร 5 ด้วยนะครับแล้วก็ความจุถังน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 72 ลิตร นะฮะในส่วนของระบบขับเคลื่อนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นขับเคลื่อนล้อคู่หน้าเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมโหมด manual นะครับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson strut coil spring เหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น multi-link นะฮะแล้วก็ดิสเบรกมีมาให้4ล้อแต่คู่หน้าเนี่ยมีครีบระบายความร้อนนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ลองปิดฝากระโปรงกันดูนะตรงนี้มี ที่บุกันความร้อนด้วยนะ ปิดนะ3 2 1อุ้ยแน่นอยู่นะครับผมต้องยอมรับเลยว่ารถเกาหลีสมัยนี้ทั้งเกียร์ทั้งฮุนไดนะครับวัสดุต่างๆดีขึ้นมากๆและการขับขี่ก็ดีขึ้นด้วยนะฮะน่าสนใจมากๆเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเอาไปลองขับให้ดูและนี่คือทั้งหมดของ New Kia Carnival นะฮะรุ่นย่อยใหม่รุ่น LX นั่นเองรุ่นเริ่มต้นที่ราคาค่าตัวเนี่ยโห 1,892,000 บาทนะครับต่ำ2ล้านแม้ว่าออปชันเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยถูกลดทอนไปเยอะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรื่องเทคโนโลยีเรื่องออปชันมากมายนัก เหมาะไว้ใช้งานขนของเหมาะไว้ใช้กับขนสัมภาระหรือ Passenger เองก็ดีนะครับเป็นรถที่น่าสนใจมากๆต่ำ2ล้านนั่นเองมาชมกันจริงกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับหรือเดี๋ยวหลังจากนี้ไปถ้าเขามีรถทดสอบเดี๋ยวเอาไปลองขับให้ดูนะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ